สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ MINNIE ชวนชิมนะคะ วันนี้จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันดูนะคะ ในจานนี้ค่ะ ที่น้อง MINNIE เดินตามมานะคะ น้องนะคะ วันนี้นะคะที่เราจะให้ MINNIE ชิมก็คือส้มค่ะ หรือ orange นั่นเองอะนะคะ เดี๋ยว pause ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวปอกเปลือกนะคะ ให้น้อง MINNIE ทานนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ได้หน้าตาส้มที่เราแบบว่าแกะเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาเมล็ดออกด้วยนะคะ ให้น้อง MINNIE นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าน้อง MINNIE จะทานหรือเปล่านะคะแตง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  ดูกันนะคะ ว่านางทานไหม ทานนะคะ หมดไปแล้วค่ะหนึ่งชิ้นนะคะ สรุปว่า CHIHUAHUA ที่บ้านนี้นะคะ ก็ทานส้มนะคะอีกแล้วค่ะ รับไปอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เรามานั่งดูกันนะคะว่านางทานหรือเปล่านะคะ ว้ายนางคงอิ่มแล้วนะคะ ตอนแรกบอกว่าไตเติ้ลดูให้นางทานไปแล้วดูน้องแองจี้ดู ว่านางจะทานไหม แอบ น้อง MINNIE คงอิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนถ่ายทำนะคะ นางทานไปแล้วประมาณ สี่ห้า ชิ้นแล้วนะคะ น้องแองจี้กัดอยู่นะคะ พยายามที่จะสัมผัสน้ำข้างในอยู่ค่ะ สำหรับส้มนะคะ ก็คือสรุปว่าน้อง MINNIE ก็ทานนะคะ แต่คือเหมือนกับว่านางไม่ค่อยจะชอบมากมายอะไรเท่าไหร่อะนะคะ แต่ตอนนี้น้องแองจี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามน้องแองจี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับตอนนี้ อย่าเพิ่งงงอะไรนะคะ ว่าตรงช่วงหลังของพวกนางๆกันเนี่ยนะคะ เราได้มีหยดยาเอาไว้สำหรับการเห็บกันหมัดนะคะ พรุ่งนี้คงจะได้อาบน้ำกันแล้ว โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับน้อง MINNIE นะคะ และเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาชิม น้อง MINNIE จะมาชวนชวน CHIHUAHUA บ้านอื่นชิมอะไรกัน แล้วก็มาดูกันนะคะ โอเคค่ะ MINNIE ตายเปี้ยง sleep sleep เอ บ๊ายบาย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 